เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยฮะวันนี้ก็อยู่ game The Last Campfire เหมือนเดิมครับครั้งที่แล้วให้เราค้างไว้เรามาอยู่ตรงนี้เลยดีกว่า
The crossroads gate was locked.
อ่ะ Crossroad Gate เดี๋ยวนะคือมันล็อกอยู่แล้วเราก็ต้องใช้กุญแจซึ่งเราได้มาแล้วกุญแจจากพระ ราชาใน part ที่แล้วนะ
Ember placed the key in the lock and slowly began to turn it.
เหมือน เดิมพูดเหมือนเดิม ใส่กุญแจเข้าไปแล้วก็หมุนซะ อี ทำไมต้องหมุนเมาส์ขนาดนี้ด้วยวะ โอเคแล้วเราก็ใช้ ram horn อันนี้ใช้แตรในการ เอ้าทำไมมันเข้าไม่ได้ อ๋อ งั้นก็ต้องทำอย่างนี้สินะ คือเราต้องมาฝั่งนี้ก่อนแล้วก็หลบมุม พอหลบมุมเสร็จ เราก็เอานี้ออกไป แปลว่า เราสามารถไปโดยที่กลับไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีแตรนี้ แล้วทางมันวนไปวนไปข้างล่างจริงด้วย โอเค มา part นี้มาลุยกันดีกว่าว่าเราจะได้ไปเจออะไรฝั่งนี้บ้างฝั่งนู้นเหมือนกันละ
Eagerly, Ember left the birds behind,
Eagerly
glad to be free.
เดี๋ยวนะ Ember left ได้ออกมา The Cave เหรอ Cave คือฝั่งนี้ป่าวะ เมื่อกี้เดี๋ยวนะ Eagerly คืออะไรอะ Eagerly เหรอ
Eagerly.
แปลว่าอะไรกระหาย ทำไมเขาไม่ใช้คำว่า thirsty ไปเลยอะทำไมต้องใช้คำว่า eagerly อะ ผมเลยงงนะเนี่ยไอ้คนนี้สวัสดีครับ เจ๊
The traveller whispered. Used to be a river all round here.
โอเค นักเดินทางได้ กระซิบ used to be a river around here น่าจะแปลว่าเคยเห็นแม่น้ำรอบๆนี้มาก่อนหรือเปล่าเห รอ
Watch the birds build the dam night and day.
ดูสิ่งที่พวกนกได้สร้าง Watch the bird build the dam ดูพวกนกนั่นสร้างเขื่อน night and day ทั้งกลางวันและกลาง คืน
Took them forever. They had no clue what they were doing.
พาพวกเขาไปตลอดกาล พวกเขาไม่มีคำใบ้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่
It was hilarious.
น่ะโอ้โหคำนี้ผมเคยเจอคำนี้บ่อยมากเลยแต่ผมไม่รู้ความหมายอะ
Hilarious.
ทำไมอ่านว่าอันนั้นน่ะ
Hilarious.
ทำไมผมไม่เห็นเขาออกเสียงตัวไอเลยวะ แปลว่าน่าตลกขบขันเนาะโอเค อ่ะ มันใช่น่าตลกเขาสิ้นดีอะไรประมาณนี้น่าจะถูก นี่ไงมีเรือมาจอดฝั่งนี้แล้วเราน่าจะไปคุยกับคนนั้นนะ
It was an abandoned boat,
มันถูกทิ้งมันเป็นเรือที่ถูก
sadly stranded in the mud.
ทิ้งเนี่ย น่าเศร้าที่ มันจมโคลนเหรอ Strand in the mud อ๋อมันจมโคลนโอเคช่างมัน แปลว่าเราปีนลงได้แต่เราปีนขึ้นไม่ได้เอ้ยปู ปู ปูนี่มีความหมายอะไรหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นของประกอบฉากเฉยๆ
Ember was at the entrance to a dark cave.
เอมเบอร์อยู่ที่หน้าทางเข้าของถ้ำมืดโอเค
The smell of stale water oozed out.
กลิ่นมันเหมือนกับ อะไรวะเนี่ย stale water ooze out อ๋อแปลว่าน้ำเน่าไหลออกมานะฮะโอเค
Like it had once been flooded,
Like it has once been flooded by now was bone dry
but now was bone dry.
และเหมือนว่า like it had one และเป็นอีกครั้งที่มันท่วม แต่ตอนนี้มันแห้งสนิท แปลอย่างนี้ถึงจะถูก ข้างหน้ามีทางเข้าไปต่อ แต่ว่าเราจะย้อนกลับมาดูตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะไปมันเทียบท่าได้หรือเปล่านะข้างบนเนี้ย เอ๊ะ ทำไมวะ ทำไมเหมือนไปไม่ได้เลย มันต้องเอาเชือกลงมาเหรอ เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันไม่มีอะไรอะตรงเนี้ย ทำไมวะ ทำไมมันไม่มีอะไรเลย อ๋อ ต้องไปไอ้นี่แน่เลย ขากลับอะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นไอ้อะไรวะ ไอ้ที่ดันได้ข้างบน โอเค ไม่ซนแล้วก็ได้ ไป จะได้ไม่เสียเวลานานมาก The Dam ที่เขื่อน โอเค โอ้ ปูเต็มไปหมดเลย ตรงนี้น่าจะเป็นดูเหมือนสวอมมากกว่านะเนี่ย ตรงเนี้ย ฝั่งนี้ อ่ะ ปีนขึ้นเลย ปูเต็มหมดเลยแฮะ ซ้ายขึ้นได้นะ เฮ้ย เพิ่งเห็น เป็นหน้าหมู ครั้งที่แล้วก็เจอราชาหมู นี่เจอหน้าหมูอีก นี่ไปได้ปะอันนี้คืออะไร
It was a Gordian knot, impossible to untie.
มันเป็นเงื่อนเนาะ Gordian knot impossible to untie เป็นไปไม่ได้ที่จะแก้เงื่อน Gordian คือมันก็แปลว่าปม Gordian นะก็คือทับศัพท์ไปเลยฮะ โอเค มันคือปม Gordian เป็นไปไม่ได้ที่จะ untie ก็คือแก้ อ่ะ
Ember needed something sharp to cut it.
เอมเบอร์ต้องหาอะไรสักอย่างที่คมเพื่อที่จะตัดมันอ่ะ อ๋อได้ได้ แปลว่าเราต้องมีอาวุธแล้วสินะ ไหนๆมีอาวุธแล้วเราสามารถแบบว่าฟาดฟันได้ไหมอ่ะ เฮ้ย มันมีทางไปต่อด้วย ฟอร์รอนคนนี้อีกแล้วอ่ะ เราช่วยได้ไหม
The forlorn was not the same as the others,
คนนี้ก็ดูไม่เหมือนกับคนอื่น
flinching at Ember's approach.
flinching at the ember อ๋อ สะดุ้งเหรอ
Flinching.
flinching เขาสะดุ้งนิดหน่อยเมื่อ Ember เข้าใกล้
The stranger spoke. I don't want your help.
คนแปลกหน้าได้พูดขึ้น ฉันไม่ต้องการให้นาย ช่วย
I'm not ready to let go of how I'm feeling.
ฉันไม่พร้อมที่จะปล่อยว่าฉันควรจะรู้สึกอย่างไร
With regret, Ember moved on.
ด้วยความเคารพ เอมเบอร์ก็เลยเดินจากไป คือถ้าตีความความว่า forlorn มันหมายถึงสิ้นหวังอะไรเงี้ย แต่ว่ามันดูเหมือนกับว่าเขาตีความว่าคนพวกนี้เขาหมดหวังแล้วแบบว่าถ้าเป็นคนที่อยู่ในช่วง down อยู่น่าจะดึงขึ้นยากปะอะไรเงี้ย แล้วอันนี้เราคุยกับเขาได้เลย
Excitedly, the stranger said, "Look,
น่าตื่นเต้นมากเลย
it's Iron Claw."
คนแปลกหน้าได้พูดขึ้น ดูสิ it's iron claw นั่นมันเขาเรียกอะไรวะ กล้ามเงินเหรอ claw claw กรงเล็บ อ่ะ กรงเล็บ กรงเล็บเหล็ก
Friend, this crab is the terror of the marsh.
เพื่อน ไอ้เจ้าปูตัวนั้นเนี่ยมันน่ากลัวมากเลย มันน่า กลัวที่สุดในมาร์ชนะ
Together we can trap him.
Together we can trap him เราน่าจะวางกับดักมันได้นะเพื่อน
I've got a plan,
วางกับดักด้วยกัน
been waiting for someone to help.
ฉันมีแผน เดี๋ยวรอตรงนี้ รอใครสักคนมาช่วยนะ
You help me, and I'll help you.
ถ้านายช่วยฉัน ฉันก็จะช่วยนายเหมือนกัน อ่ะ
Try luring the crab over there with the chum in that bucket.
พยายาม ล่อให้ปูตัวนั้นไป ที่ตรงนั้น ไปที่ chum in the bucket chum bucket ภาษาไทยคือน่าจะเป็นแบบอะไรวะ เหยื่อล่อให้ที่ให้อาหารปลา อ่ะเฮ้ย chum bucket อ่ะ ผมเข้าใจภาษาอังกฤษแต่ภาษาไทยยังไงยังไงอยู่ chum bucket ล่อเหรอ อ๋อโอ้ยปลาเหรอ ให้ปลาได้เหรอ เอาปลาเลยวะ เอ้ย อย่างนี้ได้เลยนะ แล้วปลา อันนี้ได้ปะ หรือว่าปูมันเดินได้แค่ อ๋อ มันจะหันหน้ามาตรงนี้เท่านั้นเหรอ What อ่ะ ปลา <laughs> ปลารัวๆเลย กูปลารัวๆแล้ว เออ อ๋อ มันจะหันหน้ามาทางที่มันมองเท่านั้น เป็นอะไรที่เข้าใจได้ อ่ะแล้วเอาช่องหนึ่ง เอาแค่ช่องเดียว ทำไมมันหันหลังอ่ะ What ทำไมมึงหันหลังวะ <laughs> ปาใส่แม่งเลย เออ ตรงนี้ เออ
He can only see what's right in front of him.
อันนี้ เขาเห็นแค่ว่า เขาจะเห็นได้เฉพาะสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเขาเท่านั้น อ่ะ งั้นลองมาช่องนี้ดิ ถ้ามาช่องเนี้ย อ๋อ จะหันหลัง โอเค งั้นลองมาช่องนี้ ชิบหายละ อ๋อ ถ้าตันคือเรื่องใหม่เลยเหรอ เฮ้ย ถามจริง โอเค งั้นเอาช่องนี้ก็ได้อะ ลองดูสิ เดิน อ๋อ แต่เวลาเดินเขาต้องเดินมาข้างๆ อ๋อ I get it ผมเข้าใจละ ถ้าเวลาเขาเดินไปหาอาหารเขาจะเดินมาข้างๆครับ เป็นอะไรที่เข้าใจได้ โอเค อ่ะ งั้นเราก็ลองทำเขาแบบนี้ จึ๊บ อ่ะ มึงเห็นแค่ข้างๆใช่ไหมอ่ะปลา เออ โอเค ไม่ยาก ไม่ยาก อ่ะ ช่องสุดท้ายละ มึงต้องเห็นแล้วแหละ กระโดดเลยเพื่อน เออ นั่นแหละ เฮ้ย โอเค หงาย บอกเลยว่าหงาย ไหนดูสิ เฮ้ย จับได้แล้ว <laughs> วู้ โอเค ไหนคุยกับคนนี้สิ
Crab is all yours. Didn't plan any further than this.
เจ้าปูนี่ เป็นของนายแล้วนะ ฉัน มันก็ไม่ได้เหมือนที่วางแผนอะไร didn't plan any further than this ก็ไม่ได้ตรงกับที่วางแผนไว้เท่าไหร่นะ
That claw, though, friend,
<laughs> ดูที่ กล้ามที่นั่นสิ
could do some real damage.
เพื่อน Could do some real นั่นมันสามารถสร้างความเจ็บปวดได้เลยนะ สร้างความเสียหายดิ ความเจ็บปวดอะไรวะ แล้วเราวางได้ไหม อ๋อ จับได้นะ โอเค เราเข้าไปเก็บของก่อนครับ สครับโจนี้ตรงนี้ว่า
Hidden away was a scrap of journal.
อ่ะ อันนี้มาได้ซ่อนเศษชิ้นส่วนของ
The snake is drawn to the light.
บันทึกไว้
They are not so fearsome after all.
The snake is raw งูได้ จมเข้าไปในความ
They mean no harm.
ได้แสงสว่างดิ ในความมืดเลยได้แสงสว่าง They are not so fearsome after all พวกเขาก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น I think they mean no harm ฉันคิดว่าพวกเขาไม่ได้โหดร้ายด้วยซ้ำ ไม่ได้ป่าเถื่อนด้วยซ้ำ อ่ะ อันนี้คือพูดถึงงูใช่ไหม โอเค เราได้ปูมาแล้ว แล้วยังไงต่อเราต้องเอาปูไปให้ใครปะวะ อ๋อ ผมนึกออกแล้ว ก็ไหนๆมันมีกล้ามที่ทรงพลังขนาดนี้ที่มันบอกว่าอะไรวะต้องไปตัดปมมันนั้นน่ะก็นี่ไง กูถือมาเป็นตัวอย่างนี้แล้วกัน ตอนแรกนึกว่าจะเป็นมีด เป็นหอกหรือแบบเป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ย เป็นปูเฉยเลย ตัด นั่นแหละ อ้าวแล้วปูก็หายไปเลย เนี่ย ได้ทำไปต่อแล้ว แม่ไวเหลือเกิน part นี้ เอ้ยมีข้างบนกับข้างล่าง เราไปทางไหนก่อนได้บ้างเนี่ยโอ้ยไปได้สองสามทางเลยแฮะ โอ้ ตรงนี้ก็เหมือนจะขึ้นได้ งั้นลองดูก่อน เผื่อทางนี้เป็นทางกลับ จะได้รู้ โอ้เป็นทางตัน เอ้ยทำไมมันติดวะ เดินติดอะไรเนี่ย ขึ้นก่อน จึ๊บ อ่ะ โอเค ตรงนี้เป็นทางตัน เรื่องนี้เป็นทางกลับไปใช่ไหม บอกฉันที ใช่ นี่ไง มันคือทางกลับจริงด้วย ดันไปเลย ฟึบ โอเค แล้วยังไงต่อ The Cave อ้าว ตรงนี้มันดันได้ก็จริง แต่ว่าตรงนี้มันขึ้นยังไงอะ เปล่า เนี่ย ตรงนี้มันขึ้นยังไงวะ หืม เราต้องได้อะไรมาก่อนหรือเปล่าวะ เราถึงจะแก้ไขตรงนี้ได้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันนะ ย้อนกลับไปที่เดิมแป๊บหนึ่ง อ่ะ ลองเปลี่ยนมาขึ้นฝั่งนี้ดู เผื่อฝั่งนี้จะมีให้เราทำอะไรได้ มันไม่ได้ อันนี้มันทำเป็นถุย มันเป็นทางลงอ่ะ แต่ว่าเราใช้ตรงนี้ได้ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ โอเค รู้แล้ว เปลี่ยนตำแหน่งแป๊บ เพิ่งมาเห็น ทำไมเราไม่เล่นก่อนแล้วค่อยไปวะ มันขึ้นข้างบนได้เลยปะ เฮ้ย ขึ้นสูงขนาดนี้ได้เลยเหรอ อ๋อ อันนี้ไม่มีอะไรมาเก็บอันนี้เฉยๆโอเคดี นะ เราลองเล่นก่อน
Ember found a scrap of journal.
เอเวอร์ได้เจอเศษเสี้ยวของบันทึก อ่ะ
In the dark, I slip.
แปลโดยรวมก็น่าจะประมาณว่า ในความมืดเนี่ย ฉันลื่นแล้วก็สะดุดล้ม Land hard up on my knee แล้วก็ลงด้วยเข่าของฉัน ด้วยความที่ฉันไม่ได้คิดอะไร ฉันก็เลยยื่นมือออกไป เอาแค่นี้เหรอ I reach for absent hand โอเค พยายามจะบ่งบอกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เราเลื่อนมาตรงนี้ก่อน ตรงกลาง ตรงกลาง อยู่ตรงนี้ แล้วอันเนี้ย กดเลยได้ไหม
Ember thought of the pigs from the marsh.
เอมเบอร์คิดว่าเจ้าหมูตัวนี้มาจาก The Marsh ก็ จริง
Someone had tightly sealed the dam's mouth.
บางอย่างที่ดูเขาเรียกอะไร แน่นเนาะ อุด เขาเรียกอะไร อุดเขื่อนไว้ที่ปาก หรือเปล่าวะ
Ember wondered what secrets it might
เอมเบอร์สงสัยว่ามันจะคายความลับอะไรออกมา นั่นสิ ในนี้ ถ้าเขื่อนมันก็ต้องมีแต่น้ำเปล่าวะ โอเค ดูฝั่งนี้สิ อันนี้เลื่อนคือไหน อ๋อ งั้นอันนี้เอานี้ก่อน โอ้ มันลงไปต่ำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แปลว่ามีของซ่อนทางซ้ายมือแน่นอนเลย มา เอาลงไปก่อนเลยนะ นี่ นี่ไง โอ้โห ไม่ไกลไม่ไกล
Hidden inside was the wanderer's journal.
ของที่ซ่อนอยู่ข้างในนั้น เป็นของคนจรจัดอ่ะ
Alone I searched, I swallowed hesitation,
โดดเดี่ยว ฉัน search ฉันค้นหา
and at last
ฉันกลืน
the doorway opened,
hesitation
but beyond there was
สถานการณ์ที่ลังเลป่าวะ hesitation คือความลังเลใจ
nothing.
โอเค มีคำว่าความเข้ามาเกี่ยว ความลังเลนี้ และในท้ายที่สุด the doorway open เส้นทางของประตูก็เปิดขึ้น แต่มันก็ไม่มีอะไรเลย ฉันไม่เข้าใจ นั่นสิ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเจออะไรมา <laughs> เราเห็นในตัวหนังสือฮะ อ่ะ อันนี้ขึ้นไว้สุดเลย ฟืบ อ๋อ โอเค ได้แค่นี้นะ ส่วนนี้ก็เอาลงมา ให้มันระดับเท่ากัน แล้วก็อันนี้เอาสามารถเอาขึ้นได้อีกปะ ไม่ ต้องเอาลง ฟืบ มันก็จะติดตรงนี้ แล้วก็โอเค อันนี้สุดแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรละ ไหนดูข้างบนซิ มีอะไรอีกไหมตรงนี้ เฮ้ย มีเหมือนลิฟต์เลยแฮะ อันนี้คือ อ๋อ เป็นทางลงนั่นเอง แต่เราไม่ลงครับ เราจะขึ้น อ้าว ชิบหายลงวะ <laughs> ลงไปไหนอะ คนละที่ปะ น่าจะคนละที่นะ มืดเชีย นี่คือ The Cave เหรอ เฮ้ย คนนี้ใครอะ ทำไมเขาใส่ไอ้ goggle ที่หัวด้วยวะ
The stranger pondered. I just wanted to fix things.
พอนเดอ ฉันแค่ต้องการซ่อมเจ้าสิ่ง นั้น
To help get the water flowing again.
เพื่อช่วยให้น้ำมันได้ไหลอีกครั้งหนึ่ง
But I have absolutely no idea what I'm doing.
อ่ะ แต่ว่าฉันไม่มีไอเดียอะไรสักอย่างเลยที่ฉันกำลังทำเนี่ย ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราสินะที่จะต้องช่วย นี่ไง
The bellows breathed life into the fire beneath the boiler.
จุดไฟก่อน The bellow breathe light into the fire beneath the boiler อ่ะ อะไรต้มวะ
But it would take more air to fully stoke the fire.
มันทำให้เกิด อากาศแล้วก็ทำให้ไฟจุดขึ้นเหรอ นี่ไง มีไอ้น้ำ boiler คำเมื่อกี้แปลว่าต้มเหรอ ปะวะ น่าจะ โอเค พอมาถึงนี้แล้ว ยังไงต่อ อันนี้คืออะไรบ้างเนี่ย คลิกได้ไหม โอ๊ย หยิบได้เฉยเลยว่ะ อ๋อ ให้เอามาประกอบแน่นอน แล้วก็หมุน หมุนมัน หมุน นี่ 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 อ่ะ ออกก่อน ออก ต้องกดเองด้วย อ่ะ โอเค เฮ้ย ดูเป็นเทคโนโลยีขึ้นมาแล้วโอ้
Oh, that did something.
ทำอะไรน่ะ
I think there's one more of those valve things.
ฉันคิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ เดี๋ยวนะ I think there one more of those wild thing ฉันคิดว่าขาดชิ้นส่วนหนึ่งจากท่อนะเหรอ ตรงนี้ไปได้ปะ ไปไม่ได้ โอเคแต่ว่าเราเดินข้ามได้แล้วลองเดินข้ามไปดูก่อน ชิ้นส่วนท่อตรงนี้ เราต้องเอามาเปลี่ยนเหรอไม่ใช่สิเดี๋ยวนะ มันข้ามมาจากไหนวะ ฝั่งนี้ เฮ้ยแล้วเราจะเอามาไงอ่ะอ๋อเราต้องเปลี่ยนตรงนี้ก่อนหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ต้องมาฝั่งนี้ก่อนอ่ะ มาฝั่งนี้ก่อนโอเค แล้วก็ขึ้นไปเอาท่อฝั่งนี้ก่อนอ่ะ จึ๊บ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  ไม่ยากครับ ปริศนาไม่ง่ายเอ้ยเห็นนะเห็นนะไม่รู้คุณผู้ชมเห็นเปล่าแต่ผมเห็นนะ อ่ะวางก่อน เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเอ้ยอ่ะเอานี้ก่อน โอเค ก่อนเราจะทำภารกิจต่อไปผมเห็นนะตรงเนี้ย ผมจำได้ครับเรามีประสบการณ์การเล่นแล้วนี่ไง หินมันแปลกซะจนแบบว่าสะดุดตาทีเดียว นี่ไงก็ว่าอยู่แท่นตรงนี้มีไว้ทำไมโอเคเดี๋ยวขากลับเราเดินไปเก็บแล้วกันนะ มาเอาตรงนี้ก่อนเราเหลือแค่ตรงนี้ครับตรงนี้เราต้องเปลี่ยน ให้เป็นฝั่งนี้แทนอ่ะ เย่แค่นี้ก็ได้แล้ว โอเคครบสองด้าน มาเกิดอะไรขึ้น
I can't believe you did it.
ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่านายจะทำมันได้
Ah, I hope we don't get in trouble for this.
I hope we don't get in trouble for this ฉันหวังว่าเราจะไม่มีปัญหาที่ทำเจ้าสิ่งนี้นะ เออกูก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
What a satisfying rush the dam waters burst.
ทำงานแล้ว เย้เราเติมเต็มแล้วเขื่อนกลับมาทำงานอีกรอบ Satisfying
Satisfying.
Satisfy แปลว่าน่าพอใจโอเค ด้วยความน่าพอใจที่รวดเร็วนี้ เขื่อนน้ำก็ได้ทะลุออกมาโอเค burst ยิงออกมาแล้วยิงเป็น burst คำว่า burst นี่เห็นทีไรนึกถึงแบบ
Ember really did hope they wouldn't be in trouble.
เกม จริงๆที่ยิงไป 3นัด เอมเบอร์หวังจริงๆว่ามันจะไม่มีปัญหา เออก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกัน โอเค เราแก้ไขได้ครบทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ในห้องนี้มันมี Scrap Journey อันเดียวอ่ะเราก็เปิดแค่ นี้
Inside was a secret diary.
ข้างในเต็มไปด้วย Secret Diary อ่ะ
And so it goes. We try, we fail, there is nothing more.
และมันก็ไป เราได้ลองแล้วเราก็ล้ม เหลว
Home is not as I wished.
There is
Hope,
nothing more
do not believe in false.
มัน ไม่มีอะไรมากกว่านั้นแล้ว Home is not as I wish บ้านไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันหวังไว้ หวังนั้นเหรอ Do not believe in the false hope อย่าเชื่อในความหวังที่หลอกลวงอ่ะ เออพอพยายามแปล Google กับแปลเป็นไทยเนี่ยมันก็คนละเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> เชื่อไหมครับว่าพอหลังจากที่ตัดต่อแล้วแบบเวลาจะลงคลิปแต่ละอย่างเนี่ยคือแบบเหมือนผมต้องแปลไทยให้เป็นไทยอีกทีนึงตลอดเลย อ่ะขับขึ้นไปข้างบนได้ครับ ฟิว
With everything flooded again.
ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่กลับมาอะไรอะ flood ท่วมอีกครั้ง
Ember wondered if now they could reach the entrance of the cave.
เอมเบอร์สงสัยว่าถ้าพวกเขา อยู่ที่ทางเข้านะตอนนี้อ๋อ อันนี้คือคำบอกใบ้ให้เราไปที่ทางเข้ามันปะเดี๋ยวสไลด์ลงไปก่อน ลงไปได้ถึงไหนวะน้ำมันท่วมไม่ใช่เหรอ เอ้ยหน้าทิ่มเชียว อ๋อถ้าแปลว่าน้ำมันขึ้นขนาดนี้เราก็สามารถเข้าถ้ำได้ป่ะเพราะว่าเราจะได้พายเรือเข้าไปได้ จำได้ว่าตอนเราสำรวจเนี่ยมันมีเรืออันนึงที่บอกว่าจมอยู่ป่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เราไปทางนี้ถูกเปล่าวะ นี่ไง ท่าระดับน้ำ นี่ไงเรือมา แล้ว
Freed from the mud, the boat looked inviting.
เรือกลับมาลอยอีกครั้งหนึ่งแล้ว มันหลุดออกจากโคลนแล้วเชียว โอ้ยแล้วไอ้เบอร์เลอะเลยอะ <laughs> ตัวเลอะ ค่อยๆหายไปแล้ว นี่ไง เราก็สามารถลงเรือได้สักที ฟิว โอเค ในเมื่อเราลงเรือได้แล้ว Hold and release the interact button to paddle Hold and release โอ้โห ต้องอย่างนี้ ใช้เมาส์ <laughs> โอเค ได้ ต้องพาย เราพายฝั่งนี้ก่อน
The boat was a perfect fit for Ember.
เรือนี่มันพอดีมาก สำหรับเอมเบอร์อ่ะขึ้นฝั่งแบบ
It felt like they were on the right path at last.
ฉันรู้สึกว่าพวกเขามาเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว ในท้ายที่สุดเหรอ ในท้ายที่สุดก็มาเส้นทางที่ถูกสักที อ่ะ เก็บอันนี้ก่อนสิ
A lost message was inside.
มีข้อความที่
The embers rushed past in a blur.
สูญหายอยู่ ในนี้ อันนี้แปลรวมๆก็จะประมาณว่า เอมเบอร์เร่งรีบผ่านไปยังที่ที่มืดมัว พวกเขาไม่รู้ว่าอะไรจะมีอะไรรออยู่ข้างหน้า จะด้วยความไม่รู้หรือว่าความโง่ เจ้าเอมเบอร์ตัวน้อย เพียงแค่ไม่กี่ครั้ง เพียงแค่ไม่กี่ทริป พวกเขาก็ล้มเหลว แล้วก็พยายามคว้าเหตุผลเนาะ grappling for a reason พยายามคว้าเหตุผลเพื่อที่จะหยุด หรือไม่ก็กลับหลังหันเนาะ turn around ประมาณนี้นะ ไม่เข้าใจอันนี้ที่สื่อ หรือว่าผมแปลผิดวะ แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ป่าวะ อ่ะ กูพายเรือไงเมื่อกี้ อันนี้ อ่ะ กด ฝั่งนี้มีอะไรอีกไหมอ่ะ เพราะว่าอันนี้มันครบแล้วนะ มันน่าจะไม่มีอะไรละ อ่ะ พายเข้าไปนี้ เฮ้ย นึกถึงฉากแรกเลยอ่ะ ฉากที่เราได้พายเรือแล้วก็พลัดหลงจากเพื่อนๆอ่ะ เฮ้ย มันจะเหมือนกันปะ ที่เนี่ย มันใกล้เลยเหรอวะ
The passageway was dark and eerily silent.
เส้นทางที่ผ่านนี้มันช่างมืด แล้วก็ เงียบเหลือเกิน
Ember wondered why the dam had been blocked.
เอมเบอร์สงสัยว่าทำไมเขื่อนมันถึงโดนบล็อก นั่นสิ กูก็สงสัยครับ ไม่ใช่แค่เอมเบอร์ <laughs> กูก็สงสัย เอ้ย มาทางนี้หน่อย เดี๋ยวเรือชน ถ้าชนแล้วแตกวะเนี่ย ไม่น่าจะแตกนะ ไม่งั้นไปต่อไม่ได้ ไม่มีเรือให้ซ่อม เราไม่ได้เล่น game The Flame The Flood อยู่ เอ้ย ตรงนี้มีไอ้อะไรวะ Scrap เอาจัวนี่อันนึง อันต้องใช้แสงแล้วปะเนี่ย นี่อะไรเอ่ย เทียบท่าตรงไหนอะ นี่ปะ ดูก่อน รีบพายไป เอ้ย ผิดทาง ผิดทาง โอ้ย มันหลุดอะไรตรงนี้ล่ะ ขอเทียบท่าหน่อยครับ มาให้เราเทียบท่าหน่อยวะ มีทางขึ้นตรงนั้นด้วย นี่ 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 ตรงนี้ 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 เย่ โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ ขอดูหน่อย
There was a lens on the wall It looked dull in the darkness.
มันคือ เลนส์ที่อยู่ที่กำแพง มันดูเหมือนจะอะไร do into the dark do เหรอ D U W L D U W L หมายถึงน่าเบื่อ ทื่อ อ๋อ น่าจะแปลว่ามันดูเหมือนว่าจะทึบหรือปะ ดูเหมือนจะทื่อในความมืด ทึบแสงเหรอ ประมาณนี้ปะ โอเค มันแปลว่าเราสามารถส่องแสงเข้าหามันได้ แต่ก่อนที่เราจะทำกันได้เราต้องสำรวจก่อน นี่ไงตัวส่องประกายแสงอยู่ตรงนี้หรือเปล่า มันต้องใช่แน่ๆเลย มันต้องใช่อย่างที่เราคิดแน่เลยอ่ะ
There was a space in the frame for something to fit.
มันมีพื้นที่ในกรอบนี้เหรอ frame for something to fit แล้วก็ต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาใส่เพื่อให้มันพอดี ก็ต้องเป็นเลนส์อีกแน่เลย จากที่เราเล่นๆมา เฮ้ย หรือว่าเลนส์ตรงที่อยู่กับไอคนนี้ป่าวะ ดูนี่ก่อน นะสำรวจก่อน
It looked like the crystal could be turned,
มาดูเหมือนกับคริสตัลที่สามารถ
but the handles were retracted.
หมุนได้ but the handle will retract แต่เหมือนกับว่าที่ด้ามจับมันหดกลับเข้าไปเหรอวะ retract หาคำว่า retract แป๊บนึงนะ retract track อ่ะ หดกลับ ถอย เพิกถอน ดึงกลับ คืนข้าวอ่ะ โอเค อ่ะ แปลว่าผมแปลใกล้เคียง โอเค ขอยืมหน่อยนะครับ ตายไปแล้วน่าจะไม่ได้ใช้ แปลว่าเราอาจจะส่องมาที่คริสตัลได้ แล้วพอส่องมาเสร็จ ไอ handle ที่จับมันก็น่าจะงอกมาอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็สามารถหมุนและปรับเปลี่ยนทิศได้ นี่ไงทึบแสงใช่ไหมล่ะ นี่ไง อ่ะ มันหดกลับไปก็หด ไม่ใช่หดเลย มันเด้งออกมาแล้ว มาเราสามารถหมุนได้แล้วทีนี้ จึ๊บ อ่ะ หมุนให้ตรง นี่เลย โอเค แล้วไงต่อ ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นวะ อันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อน เอ๊ะ มันไปไม่ได้แฮะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรแล้วอะอะไรอะมันคืออะไร ทำไมผมทำแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นนะ อ่ะ งั้นปล่อย อ๋อ ต้องปล่อยก่อนด้วยนะ โอเค ถ้าเราชี้อันนู้น
As the gate opened, a thought occurred.
รั้วได้เปิดขึ้นแล้ว ทางผ่านอยู่ข้างหน้านี้ อ่ะ
What was the gate keeping locked away?
แล้วรั้วนี่มันจะล็อกอีกรอบ เอ้ย มันจะล็อกตลอดไปเหรอ ล็อกตลอดไปหรือเปล่า อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเป็นอันนี้เป็นรั้ว แสดงว่าไออันต่อไปก็ต้องเป็น เอ้ยเอ้ย เห็นอะไรมันลอยขึ้นเมื่อกี้ เอ้า มันให้เทียบท่าฝั่งนู้นได้ โอเค ไปก่อน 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 โอเค มาเทียบท่าแป๊บหนึ่ง นี่ของอยู่นี่ มาแล้ว มาแล้ว มาเก็บของแล้ว ไหนดูซิข้างใน มีอะไร
A few embers flock together.
A few ember flock together
Together we linger.
ember จำนวนหนึ่งได้รวมตัวกัน แล้วพวกเขาก็อยู่ด้วยกัน Together we could be beacon ด้วยการที่อยู่ด้วยกันนี่แหละทำให้เราสามารถเป็นแสงนำทางได้นะ beacon อ่ะ lighthouse ที่ประภาคาร มันจะสื่ออะไรเอ่ย อ่ะ ก่อนที่จะสื่ออะไรเดี๋ยวเราย้อนกลับไปแปลอันนี้ก่อน ในเมื่อเราส่องอันนี้แล้วประตูมันเกิดถุยประตูมันเปิด แล้วถ้าส่องอีกตัวอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันหมายถึงยังไง เดี๋ยวรอดูแป๊บ อ่ะ กลับมาส่องนี่ มีอะไรเปลี่ยนไหม ไม่อะมันเหมือนกันเลย แค่ไม่มีไอ้เกาะกลางนั้นขึ้นมาเฉยเอ้ย อ๋อ ใช่ ต่างกันแค่ไม่มีเกาะกลางขึ้นมาเฉย โอเค ได้ลองแล้ว สบายใจหายห่วง มา เข้าไปต่อได้ น่าจะเป็นที่สุดท้ายละ ก่อนจะปิด part จึ๊บ อุ้ยแล้วไหลเข้าไปในความมืดด้วยนะ อุ้ยนะ แล้วมืดจริงๆเลยอ่ะ โอเค โอ้ยังไม่ให้สำรวจอีกนะเนี่ย อันนี้มันขึ้น1อันอ่ะ Scrap Journey Scrap Journal บันทึกลึกลับ เฮ้ย ปิดผนึกอยู่ นี่แคมป์ไฟข้างบน
Ember had found another unlit campfire at the heart of the cave.
เอมเบอร์ ได้เจอแคมป์ไฟอื่น แล้วก็ Heart of the Cave อะไรใจกลางถ้ำเหรอ หัวใจถ้ำ Heart of the Cave โอเค จุดกลางของถ้ำ โอ้โห มีสำรวจเยอะเลยแฮะ อะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเลย What โอ้ เส้นทาง มี เขาเรียกอะไรวะ ประตู โอ้ย โดนไม้ ชิบหาย มีประตูปิดผนึกอยู่นี่ด้วย โอเค อย่างแรกเลย เราขึ้นบกก่อนนะ เทียบท่าก่อน โอ้โห ไปไงวะเนี่ย อันนี้ต้องดันมาเพื่อให้เดินต่อไปได้ แล้วก็ตรงไหนวะเนี่ย เหมือนทางมันโดนบล็อกหมดเลยแฮะ อันนี้เราใช้แตรก็ทำอะไรไม่ได้ <coughs> โอ้ ทางมันเยอะไปหมดเลย โอเค อันนี้น่าจะเป็นแคมป์ไฟแคมป์สุดท้ายสำหรับเกมนี้แหละ แต่ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับ part นี้ที่เราเดินมาไกลพอสมควรแล้ว เอาว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ part นี้พอแค่นี้ก่อน ไว้เจอกัน part หน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ